สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของข้อควรคำนึงถึงในการปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้งครับ หลาย ๆ ท่านก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่า การปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งนี่ จะรอดหรือไม่รอด น้ำมีพอไหม พืชจะปลูกยังไง พืชแต่ละชนิดมันจะเติบโตได้ดีแค่ไหน ในพื้นที่ของเรา วันนี้เราก็มาดูข้อควรคำนึงถึงนะครับว่า เราจะดูอะไรบ้างในการที่เราจะปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้งครับ ข้อแรกที่เราควรคำนึงถึงเลยก็คือในเรื่องของน้ำ น้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะปลูกพืชไม่ว่าช่วงของ ฤดูไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝน หน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อน น้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของความสำคัญในการปลูกพืช ในช่วงของหน้าแล้งนี่หลายท่านก็มีปัญหาว่าปลูกพืชบางชนิด น้ำจะพอไหม จะดูยังไงว่าเราสามารถที่จะใช้น้ำได้จนตลอดช่วงฤดูแล้ง หลังจากที่เราคิดว่าจะปลูกพืชในช่วงของฤดูแล้งนี่เราก็ต้องมีการสำรวจน้ำก่อนนะครับว่า ปริมาณน้ำที่เราเก็บไว้เนี่ย มีมากน้อยแค่ไหน บางท่านก็เก็บน้ำไว้ในสระบางท่านก็ขุดบ่อบาดาล บางท่านก็มีสระน้ำหรือว่าห้วยหนองคลองบึงที่เป็นธรรมชาตินะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าน้ำของเรานี่มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน โดยธรรมชาติแล้ว เราจะรู้ว่าน้ำที่เราใช้เนี่ย ในช่วงเดือนไหนน้ำจะหมด อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญเลยนะครับว่า น้ำจะหมดในช่วงเดือนไหน ถ้าหากว่า เราใช้ครับ เพราะว่าทุกปีนี่บางครั้งเราไม่ได้ปลูกพืช แต่น้ำก็จะหมดในช่วงของ 3 เดือน 4 เดือน หรือว่า 5 เดือนหลังจากที่หมดในช่วงฤดูฝนไปแล้วครับ แต่พอเราปลูกพืชแล้วเนี่ย น้ำที่เรากักเก็บไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสระ หรือว่าในห้วยหนองคลองบึงเนี่ย เราจะต้องกะปริมาณน้ำนะครับว่าถ้าเราปลูกพืช ขนาดนี้นะครับ1งาน 2 งาน 3 งาน 1 ไร่นี่ ปริมาณน้ำจะอยู่ได้กี่เดือน โดยปกติ ถ้าปริมาณน้ำอยู่ได้ประมาณ 5 เดือนถึงหมดจากสระ หรือว่าหมดจากห้วยหนองคลองบึงเนี่ย เราจะต้องปลูกพืชในระยะ ที่มีอายุการเก็บเกี่ยว ไม่เกิน 45-60 วัน เพราะว่า จากน้ำที่เราไม่เคยใช้เรานำมาใช้นี่ ก็จะมีปริมาณที่น้ำในการใช้ต่อวันนี่เพิ่มสูงขึ้นครับ เพราะว่าปกติเราไม่ใช้นี่มันก็ระเหยอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อเรานำมาใช้นะครับ ถ้าเราปลูกพืชเยอะ น้ำก็จะหมดเร็ว ดังนั้นในการปลูกพืชระยะสั้นครับ ไม่เกิน 45-60 วัน จะทำให้ปริมาณน้ำที่เรามีนี่เพียงพอ แล้วก็เราก็ต้องปลูกให้เหมาะกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ด้วยนะครับว่า ถ้าเรามีน้ำน้อย เราก็ปลูกพืช อย่าปลูกเยอะครับ ถ้ามีน้ำ มากเราก็ค่อยปลูกเยอะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าอัตราการระเหยของน้ำในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าความร้อนของแสงแดดนี่แต่ละพื้นที่ก็มีไม่เท่ากันเช่นกัน ถ้าแดดร้อนมาก ปริมาณน้ำที่ระเหยก็จะมากตามครับ ดังนั้นข้อแรกเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับว่าดูปริมาณน้ำว่ามีมากน้อยแค่ไหน และสำรวจดูว่า จากข้อมูลย้อนหลังที่ท่านได้ทำมาครับว่า น้ำที่เรากักเก็บไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสระ ในบ่อบาดาลห้วยหนองคลองบึงนี่มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน และในช่วงเดือนไหน น้ำพวกนี้จะแห้งขอดลง แล้วเราสามารถที่จะหาปริมาณน้ำสำรองเข้ามาเพิ่มอีกได้หรือไม่ หลังจากน้ำชุดนี้หมดลงครับ ถ้าหากว่า น้ำที่เรากักเก็บไว้นี่หมดลง แล้วเราไม่สามารถที่จะหาน้ำจากแหล่งอื่นมาทดแทนได้เนี่ย ท่านก็ต้องยิ่งวางแผนให้มันรัดกุม แล้วก็ วางแผนให้ใช้น้ำน้อยที่สุด แล้วก็ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดในการปลูกพืช เพราะว่าหากว่าเราไม่สามารถที่จะ หาน้ำจากแหล่งอื่นมาทดแทนน้ำที่เรากักเก็บไว้ได้เนี่ย ก็จะทำให้พืชที่เราปลูกเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยครับ ดังนั้นหากท่านใดที่ไม่สามารถที่จะ หาน้ำจากแหล่งอื่นมาทดแทนได้เนี่ยท่านก็ต้องวางแผนในการปลูกพืชให้ดี อย่าปลูกพืชที่มีอายุยาวเกินไป ให้ปลูกพืชในระยะสั้นครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชไร่ แต่ถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะหาน้ำ มาทดแทนได้ ท่านก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าท่านจะหาน้ำมาจากไหน ปริมาณต้นทุนของน้ำที่ท่านจะได้มานั้น ได้มาจากไหนครับ ถ้าเป็นในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือนี่มีปริมาณแหล่งน้ำที่ มีไม่มากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำบาดาล แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้เขื่อน มีคลองส่งน้ำเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่แล้งร้อน แล้วก็อยู่บนที่ราบสูงเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้ ดังนั้นในการปลูกพืชควรปลูกพืชให้พอเหมาะกับปริมาณน้ำที่มี แล้วก็ ให้ปลูกพืชระยะสั้นเพื่อให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นไปอย่างมีคุณภาพ หลังจากดูในเรื่องของน้ำแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของพืชที่จะปลูกในช่วงของหน้าแล้งครับ ในหน้าแล้งเนี่ยพืชที่จะปลูกส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นพืชที่ทนแล้ง ใช้น้ำน้อย และมีอายุสั้น เพราะว่าพืชพวกนี้นะครับเป็นพืชที่ทนแล้ง แล้วก็ใช้น้ำน้อย ปริมาณผลผลิตก็เป็นไปตามที่เราต้องการครับ ซึ่งในพืชพวกนี้ถ้ามี 3 ข้อนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้งได้อย่างสบายใจก็คือ 1. ทนแล้ง 2. ใช้น้ำน้อย 3. ผลผลิตมีคุณภาพและเป็นไปตามที่เราต้องการ ถ้า 3 อย่างนี้นะครับ ครบพืชชนิดนั้นท่านก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้ในช่วงของหน้าแล้ง ซึ่งพืชส่วนใหญ่ที่มีคุณสมบัติ 3 ข้อที่ผมว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพืชไร่เกือบทั้งหมดครับ พืชไร่ก็เช่นพวกถั่วต่างๆ ข้าวโพด งาดำงาขาว พืชพวกตระกูลแตงพวกเนี้ย ซึ่งส่วนใหญ่พืชพวกนี้จะใช้น้ำในปริมาณที่ไม่มาก และเป็นพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น ดังนั้นเมื่อเราเลือกพืชที่จะปลูกได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนในการปลูกได้ ต่อมานะครับ เมื่อเรามีข้อมูลในเรื่องของน้ำแล้วก็พืชที่จะปลูกแล้วนี่ ข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาพืชที่เราจะปลูกในช่วงของหน้าแล้ง เพราะว่าข้อมูลในการที่เราจะดูแลบำรุงรักษาพืชนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นกัน เนื่องจากว่าในการที่เราจะคำนวณปริมาณน้ำกำหนดพืชที่จะปลูกเนี่ยเราต้องรู้วิธีการดูแลและก็บำรุงรักษาปริมาณการใช้น้ำเราต้องรู้ว่าโรคพืชต่างๆ พืชที่เราจะปลูกในช่วงของหน้าแล้งนี่มีอะไรบ้าง เราจะได้เตรียมการป้องกันเพื่อให้การปลูกพืชของเรานั้นเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ครับ แล้วก็จะทำให้เราลดการขาดทุนลงได้ เพราะหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษา การป้องกันโรคต่างๆของพืชพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราขาดทุนได้ ดังนั้นข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของข้อมูลในการบำรุงดูแลรักษา ข้อมูลในการใช้น้ำพวกนี้เป็นข้อมูลที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อนที่เราจะปลูก ในเรื่องของการปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้งนี่ หลายๆท่านก็จะทำเป็นปีแรก ในช่วงของปีแรกเนี่ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะยังมีข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนชัดเจน แล้วที่สำคัญก็คือ เรายังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้ง เพราะถึงแม้ว่าเราจะศึกษาหาข้อมูลมามากน้อยเพียงใดก็ตาม สิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือประสบการณ์ในการทำเพราะการทำครั้งแรก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันจะไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก เราจะต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ดังนั้นในการปลูกพืชในช่วงของหน้าแล้ง มือใหม่อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ในปีถัดไปเราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ